ถ้ามาพร้อมกันอาจจะมีแบบไม่คุ้นบ้าง
ใช่ใช่อย่างอย่างตอนเนี้ยใจเต้นปุ๊บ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 เลย
น้องอาจจะต้องเบาเสียงให้น้องนิดนึงปอนปอนอยู่ข้างๆอาจจะต้องเบาเสียงให้น้องนิดนึงแล้วกันเนาะนะก็ถือว่าเป็น
ครับ
moment น่ารักหลายๆคนก็ติดตาม moment ต่างๆได้ จะบอกว่าน้องแบบอุ้มและติดมือมากๆ ปกติอ่ะน้องแมวอาจจะไม่ยอมให้อุ้มใช่ไหมเนาะแต่ว่าน้องมันเดย์คือแบบไม่ดื้อเลย น่ารักมากนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพอเวลามีกิจกรรมต่างๆ moment ต่างๆ อย่างแบบ เวลาได้พาแอบได้พาน้องมันเดย์ไปอาบน้ำบ้างไหมคะ
ผมเอ่อทั้งทั้งอาบน้ำที่ร้านแล้วก็อาบเองครับผม
หรืออาบเอง อืมดูแล
แล้วก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยออกจากบ้านเราอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ผมปล่อยเขาเดินเล่นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่คือสังเกตแล้วว่าเขาชอบนอนบนหญ้านอนบนดินเราก็ไม่อยากไปฝืนเขาก็ให้เขานอนแล้วก็ค่อยมาทำความสะอาดอืม
ค่ะ อืม ก็คืออยากให้น้องให้น้องเนี่ยได้ใช้ชีวิตด้วยก็ยังไม่อยากแบบไปกักให้อยู่แต่ข้างในก็คือได้ใช้ชีวิตแต่ก็เลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ปลอดภัยต่อน้องๆ
ใช่
อย่าง Lovely Tail เองก็มีแชมพูนะคะทำความสะอาดเนาะสำหรับน้องแมวเองหรือว่าสุนัขเองด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสูตรธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งพัฒนานะคะโดยสัตวแพทย์อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแบบนี้ด้วยความว่าอย่างวันแรกที่คุณก๊อตได้เจอน้องคือเราไม่ได้มีแผนไม่ได้มีแผนในหัวเลยว่าเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าวันนี้ในเมื่อเราไม่รู้แล้ววิธีเราไม่ได้เป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก่อน
ครับ
แล้วมีวิธีการเลี้ยงน้องมันเดย์ไงบ้างไหมคะ
เออเอาจริงๆผมไม่รู้วิธีการเลี้ยงสัตว์เลยแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าเขาก็ไม่เหมือนไม่ต่างจากชีวิตอื่นๆก็คือต้องการความรัก
ค่ะ
แล้วผมจะเป็นคนที่พูดกับเขาดีมากเอ่อบางคนก็เรียกเขาไอตัวแสบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่เรียกเขาแบบนั้นผมจะเรียกเขาว่าหนูเป็นเด็กดี
เป็นเด็ก
ใช่แล้วเขาก็เป็นเด็กดีตามภาษาที่เราพูดเลยแบบเนี้ยแล้วก็จะคุยกันตลอดว่าแบบโอเคอยู่ตรงนี้นะปลอดภัยนะ daddy อยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจว่าอย่างไรปลอดภัยอย่างไรไม่ปลอดภัย
เหมือนเข้าใจสิ่งที่สื่อ
ใช่ครับใช่ครับ
กัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมัยนี้เนี่ยค่ะทุกคนแบบหลายๆคนที่เป็นเจ้าของน้องๆสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวเองก็คือดูแลน้องๆแบบเหมือนสมาชิกอีกคนหนึ่งในครอบครัวบอลซึ่งซึ่งสิ่งที่คุณก๊อตหรือว่า Daddy ก๊อตได้ดูแลน้องมาเดย์ไม่ว่าจะเป็นการอุ้มการดูแลต่างๆนะคะ สื่อถึงน้องทำให้น้องๆน้องรับรู้ได้ว่านี่คือนี่คือที่ปลอดภัย
ครับ
เนาะเหมือนตอนนี้คือนิ่งมากเลยเนาะ
เขารู้ว่าเขารู้ว่าอยู่กับเราเขาปลอดภัย
โอ้
แล้วก็เนี่ย